สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับวินนี่นะคะ ก่อนที่ละครกุหลาบเล่นไฟจะ on air เดี๋ยวเรามาอุ่นเครื่องความสนุกกันก่อนนะคะ
วันนี้เราพามาดูบรรยากาศการ fitting เสื้อผ้าหน้าผมของเหล่านักแสดงกุหลาบเล่นไฟค่ะ เริ่มที่พระเอกธันวาสุริยจักรในบทธนนท์หนุ่มหล่อที่ทำงานในสายครีเอทีฟโฆษณา เสื้อผ้าก็จะมีหลายลุคหล่อแบบ cool ๆตามสไตล์ธันวาบอกว่าเขินอยู่เหมือนกันเพราะในเรื่องนี้เนื้อหอมจนสาวๆรุมแย่งกันน่าดูค่ะ
ในเรื่องเนี่ยมันจะค่อนข้างค่อนข้างเป็นเป็นผู้ชายแบบเนียบๆแล้วก็ค่อนข้างมีสไตล์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบ business จ๋าอะไรเงี้ยมันจะออกแนวแบบ casual หน่อยๆก็อยากจะฝากแบบแฟนๆละครช่องเจ็ดแบบติดตามเรื่องกุหลาบเล่นไฟด้วยต้องบอกว่าเวอร์ชั่นนี้แบบเราตั้งใจเต็มที่แล้วก็ พยายามแบบถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด
มาที่สามสาวเพื่อนซีที่ character คนละขั้ว คนแรกสาวปูเป้เกษรินในบทอ้อม สาวขาลุยชิวๆแมนๆ เรื่องนี้เดินเรื่องตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ก็จะได้เห็นชุดนักศึกษาของสาวๆด้วยค่ะ คนต่อมาจีนเชอตินรารับบทดาว สาวที่เรียบร้อยที่สุดของเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผมก็เรียบร้อยตาม character เรื่องนี้จีนบอกว่าต้อง drop energy ความเฮฮาลงเยอะเลยล่ะค่ะ มาที่คนสุดท้ายพิงพลอยประภาวดีในบทมิ้น คุณหนูเอาแต่ใจสวยไฮโซ แต่ละชุดของเธอก็คือสวยฟาดสวยสับ พิงพลอยบอกว่าไม่เคยเล่นบทแบบนี้มาก่อน ส่งกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ
อุ้ยเลเวลแน่นอนว่าจะต้องไล่ตั้งแต่ร้อยไปถึงล้าน ไม่ใช่ศูนย์
อยากให้ฝากติดตามค่ะ คืออยากจะบอกว่าเรื่องนี้แซ่บมากๆเลย มันเชื่อดเฉือนเพราะว่าเราเป็นกุหลาบเล่นไฟค่ะ แล้วยิ่งความสัมพันธ์ของสามคนนี้มันมีอะไรแบบมากๆเลยอยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ
และยังมีหนุ่มดรีมบุญฤกษ์ที่รับบทน้องชายของพิงพลอย รวมทั้งสาววินนี่ผิวทองที่มาในบทพอลล่าคู่ปรับสุดแซ่บของสามสาว รอชมความสนุกกันได้เลยนะคะ ในกุหลาบเล่นไฟ เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับชาบารากรนะครับ รับบทเป็นกล้าตะลุมพุบครับ เป็นบทที่ฉีกกว่าเรื่องอื่นที่เราเคยเล่นมาทั้งหมด เรื่องนี้จะได้เห็นพวกเราทั้งหมดเนี่ยในมุมที่แบบฮาฮาปั่นปั่นตบหัวกันเล่นมุกกัน เป็นมือ sniper ครับ ก็เราจะคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยเปิดเบิกทางให้กับเพื่อนๆ สมมติว่าเข้าไปลุย หนีออกมาใครที่โดนอะไรยังไงเราก็จะคอยคอยเก็บคอยแบบดูแลหลังเพื่อนให้ ถ้ายิงธรรมดาเนี่ยนอนยิงไกลๆเนี่ยมันก็ไม่หนัก แต่ว่ามันถึงเวลาเราต้องแบกปืนวิ่งหนีระเบิดวิ่งหนีผู้ร้ายเนี่ยเห็นไหมสมมติมีคนยิงมาแบบเนี้ย เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์จริงตลอดเวลาแต่ ไม่ใช่ว่าเป็น sniper เราจะไม่มีการเข้าไปลุยเข้าไปบู๊เราก็มีครับเราก็จะมีปืนสั้นมีเข้าไปเตะต่อยกับเขาเหมือนกันคือระเบิดกับปืนนี่ต้องบอกว่าค่ายพี่โอลิเวอร์ก็คือจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วหลังกล้องเนี่ยสนุกมากเป็นกองที่ไม่มีไม่มีเงียบไม่มีเบื่อเลย สมมติว่าเราเข้าเราเรามานั่งแล้วเราอยู่ข้างโอ๊ตแล้วก็คุยเล่นกับโอ๊ตแล้วก็เราก็คุยเล่นกันแบบสนุกสนุกมากๆครับฝากซีรีส์เจ็ดประจันบานด้วยนะครับคุณจะไม่เคยเห็นพวกเราเล่นบทแบบนี้มาก่อนแล้วก็มันเป็นโอกาสที่ยากมากๆที่จะได้เห็นพวกเราหกคนเจ็ดคนมารวมกันอยู่ในเรื่องเรื่องเดียวผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่แฟนๆห้ามพลาดเลยทีเดียวครับรับรองว่ามันสนุกครบรสแน่นอน
สำหรับวันนี้วินนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ